สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานานะคะ ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆนะคะ วันนี้มาพบกับเมนูง่ายๆนะ เมนูพื้นบ้านของเรานะจ๊ะ จะเป็นอะไรไปเสียไม่ได้นะจ๊ะ ถ้าโชว์ครกขนาดนี้นะ ก็คือเมนูน้ำพริกนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เป็นน้ำพริก อะไรหรือนะ เห็นในถ้วยนี่ไหมคะ ในถ้วยนี่คือมะขามเปียกนะจ๊ะทุกคนนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกมะขามเปียกนะจ๊ะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครๆเรียกว่าน้ำพริกอะไรนะคะ แต่พี่นานาเรียกน้ำพริกมะขามเปียกนะจ๊ะ อารมณ์เหมือนน้ำพริกเผาป่านะคะ เขาถึงเรียกน้ำพริกมะขามเปียกกันมันมีที่มานะคะ ทุกคน มันเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะจ๊ะว่า เพราะว่ามันมะขามมันแช่น้ำนะจ๊ะทุกคน มันก็เลยเปียกแปว ส่วนผสมของเมนูน้ำพริกมะขามเปียกจะมีพริกชี้ฟ้าแดงแห้ง ยี่สิบเม็ด หอมแดงแปดหัว กระเทียมไทย สิบห้ากีบ น้ำมะขามเปียกนะ เดี๋ยวเราจะตักประมาณ สองสาม ช้อนนะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บ สองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสเอ่อนิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีกุ้งแห้ง สองช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ มีน้ำปลานะ เดี๋ยวดูว่าถ้ากะปิเขาเค็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะ แต่ว่าอันนี้กะปิน้ำพริกของโชคนิตยาเป็นกะปิ หวานนะนี่พี่นาก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เป็นครั้งแรกนะ เดี๋ยวเราแกะชิมก่อนนะ ก่อนที่จะเอามาตำเนาะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นฝาแบบนี้นะคะ ฝาดึงนะ ตัวนี้เป็นกะปิกุ้งนะ เป็นกะปิสำหรับตำน้ำพริกนะ ลองชิมก่อนนะคะว่าเขา มีความเค็มมากน้อยแค่ไหนนะ เพื่อเราจะได้ใส่น้ำตาลถูกนะ ความเค็มพอประมาณนะ แล้วมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ เป็นกะปิเนื้อค่อนข้างหยาบนิดนึง เพราะว่าข้างในมันบรรจุด้วยตัวกุ้งทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามา ตำน้ำพริกกันนะ แล้วก็ชิมรสชาติกันนะคะ อันดับแรกเราเอาหอมแดงแล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมไปคั่วก่อน เราคั่วหอมกับกระเทียมให้ ใกล้สุกนะ แล้วค่อยเอาพริกใส่ลงไปคั่วตาม ถ้าลงไปพร้อมๆกันพริกเขาจะไหม้ก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาพริกลงไปคั่วต่อนะจ๊ะ ไม่ต้องให้ดำคล้ำนะทุกคน พอ เริ่มเอ่อพริกเริ่มสุกก็เอาขึ้นได้เลย อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ โอเคเอาขึ้น นะคะ เราก็มาตำกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากเอา หอมกับกระเทียมลงไปก่อนนะ ค่อยๆตำ เดี๋ยวมันจะกระเด็นนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ ใส่พริกลงไป หมดเลย ตำต่อ อพอพริกแหลกแล้วนะจ๊ะเราก็มาใส่กะปินะคะ อันนี้เราจะใช้กะปิเป็นกะปิหวานก่อน เนื้อกะปิเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือมันจะมีในในนี้มันจะมีกุ้งแห้งอยู่ด้วยนะ เป็นกะปิน้ำพริกนะคะ อันนี้เพื่อความนัว ก็เลยอยากจะใส่กะปิสูตรนี้เข้าไปด้วยนะเป็นกะปิทั่วไปที่เราใช้กับ เอ่อตำเครื่องแกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ใช้สูตรนี้ไปครึ่งช้อนนะคะ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บนะ เนื่องจากกะปิ หวานของโชคนิตยาเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะ จึงใส่น้ำตาลปี๊บแค่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชิมรสชาตินะ รสชาติจะต้องแบบเผ็ด เผ็ดเค็ม เปรี้ยวหวานนะจ๊ะ นี่แหละคือตำนานน้ำพริกมะขามเปียก ทุกคนยังไม่ได้ใส่อีกอย่างนะคะ คือ กุ้งแห้งนะ อันนี้กุ้งแห้งเอาไปล้างมาแล้วนะจ๊ะ เอาไปหลบแมวอยู่เมื่อกี้ <laughs> แมวมากวนนะคะ กุ้งแห้งไปหลบแมวแล้วลืม อันนี้อยาก ใส่ไปทั้งอย่างนี้เลยนะทุกคน คือตำให้มันบุบสลายนิดหน่อยนะ อันนี้ก็เวลาเราตักน้ำพริกขึ้นมาให้มัน มีกุ้งแห้งติดมาด้วยเนาะ ประมาณนี้เนาะ แต่รสชาติเป็นตอนๆนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวก็ตำลงไป ไม่ต้องให้แหลกนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลย นี่คือ น้ำพริกมะขามเปียก สูตรครัวนานา หน้าตาเป็นเช่นนี้ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามเปียกสูตรโบราณนะ ที่ว่าตำนานเพราะอะไรนะคะ ถ้าตำนานๆมันจะแหลกนะจ๊ะ แล้วก็มะขามทำไมถึงเปียกก็คือแช่น้ำนะจ๊ะทุกคน ตลกตลกนะคะขำๆนะจ๊ะ ไม่รู้ใครขำหรือเปล่านะ นะ ไม่ขำก็เฉยๆไว้นะคะทุกคน นะ กับข้าววันนี้นอกจากจะมีน้ำพริกมะขามเปียกก็ยังจะมีผักต้มนะ เป็นหน่อไม้ แล้วก็ดอกแค แล้วก็ใบแคต้ม แล้วก็ปลาทูสองตัว แล้วก็หมูทอดจ้าทุกคน จัดเต็มเลยนะคะ วันนี้นะ มากินกันนะคะ ทุกคนมาได้ทุกคนนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครัวนานา และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไร ในคลิปต่อไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ